สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเองนะครับและเพื่อนๆกลับมาในเกม Bio Inc Redemption EP ที่ 11 กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็น EP ที่ถือว่าเดินทางมาถึงตรงกลางของเกมแล้วนะครับ ส่วนใน EP นี้นะครับ เราก็จะมาเล่นในหมวดของ Dead เหมือนเดิมนะครับ กับหมวดที่มีชื่อว่า Dead Chill นะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับคุณหมอที่จะสามารถใช้โล่ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาพรากชีวิตได้นะครับ ส่วนชื่อของเราวันนี้เราเอาชื่อว่าจอห์นทูทูนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับว่าชื่อของทูทูเนี่ยก็คือชื่อของลุงข้างบ้านของเราเองนะครับ อันนี้เราเลือก Ability หรือ Booster ที่เราต้องการนะครับ มี Emergency มี Random แล้วก็มี Random Treat แล้วก็ Factor แล้วก็ Slow Analysis แล้วก็ Long Day นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อีกนึง Long Day ดูไม่สะใจเลย เอา Slow นี่ดีกว่า เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่ากับหมวด Dead Chill นั่นเอง โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งที่เรา random มาได้คือโรคอ้วนนั่นเองนะครับ ซึ่งมีผลต่อระบบหมุนเวียนเลือดกับระบบภูมิคุ้มกัน โอเคเรามาดูดกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันนะครับ โอเค ตอนนี้สี bio point ของเรา นี่ครับโรคทางเดินเลือดมาเลยนี่เลย มี unlucky กับโรคอ้วนนั่นเอง โอเค ตอนนี้แผนของเราคือ เนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยสามารถใช้โล่ป้องกัน ไม่ให้เราเนี่ยพลาก ชีวิตได้นั่นเอง ดังนั้นเราต้องวางแผนดีๆเลยสำหรับการเล่นหมวดนี้นะครับ โอเค ดังนั้นเราไม่ควรจะเน้นด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษนะครับควรจะกระจายแล้วก็เริ่มจาก sedentary นะครับ มีปัญหาไม่เคลื่อนไหวไม่ออกกำลังกายจะมีผลต่อ โรคทางเดินหมุนเวียนเลือดนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ โอเค ตอนนี้ก็ดู bio point ไปเรื่อยๆนะ โอเค bio point แบบนี้เอานี่เลยครับบวก2ทุกๆ15 วัน คือมันไม่ได้กำหนดนะครับว่าต้องทำให้ตุ้ยภายในกี่วันดังนั้น แล้วก็ค่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าหมวดนี้ถือว่าเป็นหมวดที่ถือว่ายากพอสมควรเลยนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นหมวดที่ยากจนเราไม่สามารถเล่นผ่านได้นะ โอเค ตอนนี้ก็ค่อยๆไป ตอนนี้เห็นนะครับแถบสีเหลืองของเรามีระบบหมุนเวียนเลือดกับไรนอหรือว่าระบบทางเดินปัสสาวะนั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็ค่อยๆต่อนะครับ เพราะเราเองก็มีแผนรับสุดยอดอยู่ เอาเลย monosocophobia คือโรคกลัวหาหมอแล้วก็เอา flu ไปนะจ๊ะ มีเป็นหวัดอัดชิวอัดชิว กันเล็กๆน้อยๆกันก่อนเป็น sample ให้มัน เร้าใจนะจ๊ะ ตอนนี้ระบบทางเดินหายใจก็เริ่มลดแล้วเอาละเราต้องเรียกว่ากระจายความเสี่ยงนะครับคือถึงแม้ว่าคุณหมอจะล็อก ระบบหมุนเวียนเลือดหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ยังมีระบบอื่นที่คอยตุยต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นี่เลยครับ Heredity นะคือโรคทางพันธุกรรมนะแน่นอนนะครับว่าระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยมันก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับคุณหมอน่าจะล็อกตัวของระบบหมุนเวียนเลือดอย่างแน่นอนเลยส่วนอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือ นี่เลยครับเราจะเลือกหาอะไรที่เหมาะสมที่สุดเลยสำหรับเจ้าโจรทูทูนะครับ โอเคซึ่งบอกว่าเจ้าโทนทูทูเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักจริงๆเลยน่ารักแบบว่าไปที่ไหนเนี่ยจะมีเสียงให้กำลังใจยอดเยี่ยมเลยก็เริ่มจาก best doctor นะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยไปไหนเนี่ยมีแต่เสียงฮือจริงๆเลย อันนี้ประชดนะครับ โอเคครับอันนี้เราก็กลับมาเข้าเรื่องของเราตันต่อดีกว่า เก็บเห็นไหมล่ะประสิทธิภาพของการเพิ่ม bio point ทุกสองมันก็ได้ทำงานเอานี่ดีกว่าไหม insomnia นอนไม่หลับนะจ๊ะกระสับกระส่ายเปรี้ยวเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นอะไรที่อ๋ออะไรเอ่ยมีอาการหวกแตกหวกแตนอีกแล้ว ก็เป็นการ unlucky ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยเพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ระบบ ทางเดินอาหารของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาได้ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ค่อยๆตอดกันไปเราคิดว่าอยาก up blood clot นะจ๊ะมีริ่มเลือดในหลอดเลือดนะจ๊ะเป็นจุดเริ่มต้นก็สู่ความหายนะได้นั่นเอง นี่ต้องการ8 bio point ซึ่งสิ่งนี้เราต้องการ โอเค ตอนนี้เราก็ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะ นี่เลยบวก8ไปเลยเพิ่มแรงดึงดูดให้มันรวดเร็วแล้วก็ เวลามันอยู่ใกล้ๆเลยได้ดูได้อย่างรวดเร็วตรงนี้ต้องการให้ระบบ circulatory หรือว่าระบบหมุนเวียนเลือดลดต่ำกว่า 50% ถึงจะอัพเร็ว4ได้ ดังนั้นเราต้องโฟกัสที่ระบบหมุนเวียนเลือดด้วยนะประเด็นคือ ถ้า เจ้าโจตูตูไปหาหมอแล้วก็รับรองว่ามันจะต้องล็อกระบบหมุนเวียนเลือดอย่างแน่นอนเลยซึ่งในการล็อกในที่นี้ครับมันไม่ใช่ล็อกเฉพาะการลดของเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับมันล็อกในการเลือกโรคได้ด้วยนะถือว่ามันล็อกทั้งหมดเลย โอเค แต่ว่านี่แหละครับ High Cholesterol นะครับแล้วก็นี่ครับ Allergy หรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของการภูมิแพ้ ตอนนี้ก็แถบเหลืองกันหมดแล้วยกเว้น Skeletal หรือว่าระบบกระดูกนั่นเอง ก็ไม่มีจะโฟกัสอะไรหรอกนะครับแต่แค่7ระบบเนี่ยก็น่าจะเยอะพอตัวที่ทำให้คุณหมอนี่หัวหมุนเอาเลยครับโพแทสเซียมนะครับปัญหาเรื่องของการขาดโพแทสเซียมซึ่งจะมีผลต่อระบบหมุนเวียนเลือดด้วยแล้วก็ deep vein thrombosis ก็คือ มีลิ่มเลือดในบริเวณหลอดเลือดไวนะจ๊ะเห็นไหมว่าระบบหมุนเวียนเลือดของเราเนี่ยจะต้องลดอย่างรวดเร็วจนจอห์นทูทูไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นแผลที่ยอดเยี่ยมเจ็บจังเลยเริ่มเจ็บแล้วละสิ ก็บอกแล้วว่าทีหลังออกกำลังกายด้วยนะเพราะการออกกำลังกายเนี่ยจะให้สุขภาพของเราแข็งแรงมากขึ้นนะจ๊ะไอ้นี่เลยลูคีเมีย ลูคีเมียเนี่ยมีปัญหาเรื่องของพวกเม็ดเลือดด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่อันตรายเรื่อยๆนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยต้องเก็บ bio point ก่อนนะก่อนจะ up นะจ๊ะโอเคค่อยๆอึบกันไปค่อยๆ up ค่อยๆดึงกันไปเรื่อยๆและก็ดีเลยครับ17 bio point นี้เราต้องจัดหนักครับอาบิสนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารด้วย คือกินก็ไม่ได้เลือกกินนะจ๊ะแต่เลือกกินเฉพาะของที่ชอบ เกี่ยวอะไรล่ะ โอเคครับตอนนี้กลับมาเรื่องของ bio point ของเราต่อตอนนี้ก็คือตุดมา10แล้วใช่ไหมล่ะต้องจัดนี่เลยครับโบนัสคอมฟอร์เบียหรือว่าโรคการหักกลัวโรงพยาบาลอ้าว เพิ่งอัพเมื่อกี้มันไปแล้วอะ โอ้โหไปถึงปุ๊บมันล็อกระบบหมุนเวียนเลือดทันทีเลยเหมือนรู้ใจเราจริงๆเลยนะคุณหมอเนี่ยรู้สึกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ดีจริงๆเลยไม่เป็นไรครับเรามีแผนเลยนะครับบอสซิทิสจะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการหอบเหนื่อย รู้สึกว่าพุงย้อยๆนั่นจะเริ่มมีผลต่อการใช้ชีวิตนะจ๊ะก็บอกแล้วให้ออกกำลังกายเจ็บจังเลยเจ็บบั้นท้ายไม่รู้ไปทำอะไรมานะจ๊ะรู้สึกเจ็บจังเลยเอาเลยครับ chronic bronchitis นะจ๊ะมีอาการเริ่มมีอาการหอบหืด งานนี้มีอาการหอบเหนื่อย ก็บอกแล้วให้ออกกำลังกายโอเคแล้วก็เห็นไหมเลยประสิทธิภาพในการดูดีจริงๆเลยตอนนี้10 bio point ใช่ไหมเห็นไหมครับมันล็อกหมดเลยเราสามารถอัพอะไรได้เลยนะโอเคเอาอะไรดีนะนี่ฮีโมฟิเลียนะครับเลือดหยุดเลือดไหลไม่หยุดนั่นเองเป็นโรคที่เกิดได้เฉพาะเพศชายเท่านั้นนะคือที่จริงนะมันเป็นโรคที่อันตรายมากๆเลยนะเวลาที่เกิด โรคฮีโมฟิเลียนะจ๊ะ เป็นอะไรที่อันตรายสุดๆไปเลยและนี่คือความหายนะที่เราจะสอบถึงไทยนั่นเองเอาล่ะคราวนี้ดูสิว่าโอ้รู้สึกว่าจะมีการป้องกันนั้นแน่นมากกว่าเดิม โอ้โห งานนี้รับรองว่างานนี้ดุดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ซึ่งเป็นอันตรายที่สุดๆไปเลยนะ โอเคตอนนี้เอาไปเลยครับ chronic แล้วก็ double breakdown เพิ่มความเครียดในการใช้ชีวิตไปอีก การที่เสือคุณหมอจะเบี่ยงเบนความสนใจมาที่ nervous system หน่อยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ เราต้องการให้มันดึงดูดจากระบบหมุนเวียนแล้วก็เราเลยครับทำงาน60ชั่วโมงต่อสัปดาห์โอ้โหเหนื่อยเลยนะเจ้าตัวทื่อๆโอเคตอนนี้เราต้องการเบี่ยงเบนความสนใจนะครับก็คือไอ้คุณหมอเนี่ยปลดล็อกระบบหมุนเวียนเลือดไอ้เราเนี่ยสามารถเลือกที่จะลดนะครับไอ้ต่ำกว่า 50% จะได้อัพเลเวล 4นะครับตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้ให้ระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยถูกปลดล็อกมาให้ได้ จะเป็นงานที่ยากพอสมควรเลยนะ มันปลดล็อกแล้วงานนี้คือมันไประบบกล้ามเนื้อแล้วสิเอาเลยครับไอจีเนาะจะมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจอัตราการเต้นของหัวใจที่เริ่มผิดปกติ เป็นจุดเริ่มต้นที่หายนะดีๆนั่นเองโอเค เดี๋ยวเอาอัพนี่เลยครับ Genetic Treatment จะทำให้การรักษาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ได้น้อยลงนะจ๊ะเจ็บจังเลยถือว่าเป็นการป้องกันเวลาที่คุณหมอเนี่ยขยันทำงาน รู้สึกว่าฮิโมฟิเลียเนี่ยจะรักษาได้เลยนะอู้ดีจริงๆเลย เป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับ เป็นโรคที่ถือว่าสามารถที่จะ อันตรายมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมแล้วก็ทำให้เลือดไหลไม่หยุดด้วยนะ โอเคครับตอนนี้ก็ค่อยๆไปกันเรื่อยๆนะ โอเคเจ็บจังเลยโอเคตอนนี้เราต้องการที่จะบอกว่าตอนนี้เลเวล4แล้วและงานนี้นี่แหละก็สู่ความหายนะอย่างโดยแท้จริงเพราะมุนโลกุลไม่เลื่อนเด็กเก่ากำลังลดไปเรื่อยๆนะ โอเคตอนนี้ก็รักษา blood clot อยู่โอเคถือว่า เริ่มเข้าสู่การรักษาอย่างเต็มที่แล้วสินะ15 bio point แบบนี้ต้องจัดหนักๆกับ pulmonary embolism จะมีริ่มเลือดในปอด งานนี้จะสร้างความสับสนให้คุณหมอเยอะๆเลยเพราะคุณหมอจะเอาโล่หรือป้องกัน pulmonary หรือระบบ ตัวของระบบหายใจนะแต่ที่จริงอ่ะเราจะพุ่งไปที่ ระบบหมุนเวียนเลือดโอเคนี่เป็น Doctor Stay True รับรองว่างานนี้คุณหมอจะงานยุ่งและไม่มีเวลามารักษาเจ้าโจรทูทูนะจ๊ะ โอเคค่อยๆดูกันไปแล้วรู้สึกว่าอนาคตของจอทูทูเนี่ยจะเริ่มเลือนลางแล้วละสิ โอเค เอานี่เลยครับกินไปเรื่อยๆกิน bio point เนี่ย10 bio point แบบนี้เหมาะมากเลยสำหรับการ up อย่างนี้เลย เอาละที่นี่อะไรคืออัตราการเต้นหัวใจผิดจังหวะคือ นี่แหละคือความหายนะที่เราจะเตรียมเสิร์ฟนะจ๊ะเพราะเห็นไหมนะครับเส้นทางของเราเนี่ยเกิดจะเข้าไปสู่ heart attack นะครับ เจ็บอย่างเลย โอเคตอนนี้มันก็กำลังรักษาอยู่คุณหมอนี่ขยันจริงๆเลยประเด็นก็คือเราก็ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่าคุณหมอเนี่ยจะ รู้สึกว่าจะมาเน้นทางปอดแล้วนะสิเอานี่ไปกินอีก junk food addict เสพติดการกินอาหาร fast food กินเข้าไปเยอะๆนะ มีความสุขละสิจะชวนทูทู เข้าห้อง ICU แล้วโอ้โห emergency room ทำงานเอาละ ทีนี้แหละความสามารถพิเศษเราจะได้เริ่มแล้วเรานี่เลยครับ burnout นะหมดไฟในการทำงาน เป็นไงล่ะแต่ในชีวิตจริงนะเขา เจ้า จอทูทูเนี่ยไม่ชอบทำงานนะจ๊ะในชีวิตจริง ก่อนจะนอกเรื่องนะครับเรามาโฟกัสที่ระบบไม่เป็นเรื่องตุยแล้วระบบในเรื่องตุยเลย และทีนี้นะครับพอระบบนี้ล่มนะครับถึงแม้คุณหมอจะใช้โลกมันก็ไม่สามารถกันได้นะครับนี่เลยครับเอามันบูดอะไรเอาบัสก็คือเอาบิสเอาบิสคือโอ้โหพุงย้อยแบบนี้นี่มันอ้วนคนสุดๆไปเลยงานไหน รับรองว่าถึงจะกู้ยังไงก็กู้ไม่ได้นะครับ ดูสิ โอ้โห ระบบหมุนระบบต่อไปที่น่าจะตุยคือระบบประสาทมันดูสิมันลดอย่างรวดเร็วเลย เอานี่ไปกินกันก่อน Salmonella infection เป็นเชื้อซัลโมเนลลาแล้วก็ gut disease จะมีปัญหาเรื่องของลำไส้ เล็กลำไส้ใหญ่ก็มีปัญหานี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ จะล็อกยังไงล่ะคุณหมอ งานไหนเนี่ย ระบบหมุนเวียนเลือดของเราก็ตุยแล้วใช่ไหมล่ะระบบนี้ก็เริ่มพังด้วยละสิเอาล่ะ ตอนนี้เราก็ต้องกระจายความเสี่ยงนะเดี๋ยวเราไว้พออีกนิดนึงเดี๋ยวเราค่อย up skill กันต่อเจ็บจังเลยไม่ต้องมาเจ็บหรอกนะจ๊ะเพราะการเจ็บนี่แหละคือสัญญาณที่บอกว่าเราต้องลุยให้เต็มที่เลย โอเคตอนนี้20 bio point โอ้โหนี่มันล็อกอยู่ตรงนี้อยู่ up ไม่ได้ใช่ไหมล่ะนี่เลยตรงนี้ colon cancer จะไม่ได้เลย over 60 years อายุเกิน60 ปีแล้วก็ตรงนี้ต้องการ20 bio point ได้เลยจัดให้ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่จัดนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ระบบ system ของเราเนี่ยก็เขาคุณหมอกำลังโฟกัสตรงนั้นอยู่แต่หารู้ไหมว่าเรากำลังจะจัดหนักที่ระบบยังด้วยกับโรค colon cancer มะเร็งในลำไส้ใหญ่ แล้วก็อันนี้เอาถ่ายอึยากลำบากมาอีท้องผูกแล้วก็มีรีก็มีปัญหาเรื่องของรีเรียกว่าอาการลมเย็นหรือริดสีดวงทวารงานนี้เนี่ยรับรองว่านั่งกันที่เก้าอี้เนี่ยเจ็บแน่นอนเลยก่อนอื่นเลยก็ตอนนี้ 15% เท่านั้น ตอนนี้12แล้วสิแล้วก็นี่เลยครับ Nurse on strike นักพยาบาลทวงนะจ๊ะประท้วงกันเข้าไป และดูท่าทางเนี่ยระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยจะเริ่มลดอย่างรวดเร็วถึงจะมีโรคก็กันไม่อยู่นะเจ็บหัวจังเลยทำยังไงดีเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ชะตากรรมของเธอเนี่ยต้องเรียกว่าของมันเนี่ยต้องตุยแน่นอนเลยตอนนี้เลย 4% หรือ 3% 2% แล้วมันก็ลดอย่างรวดเร็วอีก 1% แล้วก็ในที่สุดก็ตุยจนได้ โอ้ยตายจนได้เลยตุยจนได้โอเคครับสายการตุยเนี่ยพบว่าพัดบุรีแอมสโบหรือริมเลือดในปอดเป็นสาเหตุทำให้เจ้าจอตัวทูตุยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งถือว่า เป็นหมวดที่ถือว่าต้องใช้การวางแผนและก็การกระจายความเสี่ยงให้ยอดเยี่ยมนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของผมนะครับเล่นเกมให้สนุกแล้วก็อย่าหัวร้อนกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย